มาแล้ว สวัสดีค่ะ คือกล้องเตี้ยไปนิดนึง <laughs> วันนี้นะคะเราก็จะมาเทสชาเขียวซึ่ง เห็นเขาบอกว่าเป็นชาเขียวพรีเมียมนะคะ เราก็เลยอยากจะรู้ว่าพรีเมียมจริงไหม เข้มข้นจริงไหม แล้วก็ราคาก็จะแพงกว่ารุ่นอื่นด้วย เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจริงหรือเปล่านะคะ มาเริ่มกันเลย ปกติของชาเขียวที่ร้านเอ่อเป็นสูตรพิเศษนะคะ จะเป็นผสมพิเศษ แต่ว่าตัวนี้ อยากรู้ไง เห็นเป็นกระแสหรือเปล่า เขาเคลมว่าเข้มข้นแล้วก็เป็นพรีเมียมนะคะ เราก็เลยจะมาลอง หืม ดูใกล้ๆ กลิ่นเข้มนะคะ กลิ่นนี้ไม่ไม่ติดกลิ่นมะลินะคะ บางคนไม่ชอบทานกลิ่นมะลิ เดี๋ยวเราจะทำแล้วก็จะมีคนชิมให้เรา Good Good morning Good อ่าแหมปั่นวิว <laughs> Good morning. Hi Suzuki Camp Camper four by four. Good morning. วันนี้จะพูดแค่ภาษาเดียวนะคะ ก็คือภาษาไทย <laughs> ไม่พูดลาว ไม่ไม่พูดอีสาน แล้วก็ไม่พูดอังกฤษแล้วนะคะ จะพูดแค่ภาษาเดียว ช็อตชา สิบห้า วินาทีนะคะ รอ สิบห้า วิ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันดีกว่า มีอะไรบ้าง อืม ใบชาเขียวละเอียด พันธุ์อัสสัม อีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย แต่งสีเรียนธรรมชาติแล้วก็มีสีสังเคราะห์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชงให้ดู ชงให้ดูตรงนี้เลย เห็นไหม ได้มาแล้วนะคะ อืม คือ เข้มมาก ไม่ ไม่เหมือนเดิมอ่ะ ไม่ ไม่แตกต่างจากถุงแบบชาเขียวนมถุงเขียวมาก อ่า เราจะทำให้น้องบาริสต้าผู้ช่วยของเราชมชิมนะคะ ไม่เห็น กลิ่นอ่อนกว่ามัทฉะ กลิ่นอ่อนกว่ามัทฉะ สวัสดีทุกคนนะคะ เติมนมสดลงไปแล้ว คน เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าเป็นยังไง ปกติเป็นคนไม่ไม่ค่อยชอบทานชาเขียวนะคะ <laughs> วันนี้ออกได้ค่ะลูกออกกล้องได้
อุ้ยสีสวย
สีสวยสีสวย สีสวย ขอแอบชิมหน่อย เดี๋ยวรอให้น้องชิมให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไง สำหรับสูตรนี้ ชาเขียว ชาไทย แล้วก็โกโก้ของร้านเราจะ blend จะ blend สูตรพิเศษ แล้วก็ เอ่อ เป็น เป็น signature ประจำร้านเราไม่เหมือนใครแน่นอน อ้าว ชิมซิเป็นยังไง สีสวย
สีเขียวเข้ากับชุดมาก
มาดูสีเสื้อเนาะ <laughs> เอาชิมลูก เก็บมาตรงนี้สิ อร่อยไหม เป็นไง
อืม
เข้มไหม เขาบอกว่าเข้ม
อ่อนกว่ามัทฉะนิดนึงพี่บุ๊ก
จริงเหรอ
อืม
อืม โอเค งั้นถ้าใคร ถ้าใคร เอ้ย ตัวนี้ อืม น่าสนใจ คิดว่าหลายๆร้านน่าจะลองกันแล้วนะคะ เดี๋ยววันหลังเราลอง เดี๋ยววันหลังเราลอง เราขายให้ลูกค้าเลย นะ ส่วนวันนี้เรา ลาเต้
จัน
Cheers จัง <laughs> โอ้ คนดูสองคน ไม่ได้มีอะไรอัปเดตเลย คือห่างหายจากการไลฟ์ไปนานมาก ไม่ใช่จะสองเดือนแล้วหรอ จากรอบที่แล้ว เดือนหรือสองเดือน
เดือนกว่าๆค่ะ
โอ้ เดือนกว่าๆขอบคุณนะคะ
เดือนกว่าๆเลยฮะ
ตอนนี้ subscriber ของเรา แปดร้อยสี่สิบสาม คน ขอบคุณมากๆนะคะ เอ่อ คิดว่า เอ่อ subscriber เราน่าจะมาจากการดูคลิปกินมากกว่านะคะ เพราะว่าช่วงนี้ชอบ ชอบกิน กินโชว์ แต่ว่าไม่ ไม่ทำคลิปยาวนะคะ ไม่ค่อยมีเวลา
หนึ่งเดือนฮะ
อืม คลิปที่แล้วหนึ่งเดือน โอเค ก็
สีชมพู
<laughs> วันนี้โทนเขียว
สีเขียว
วันนี้เหลืองเขียวนะคะ เอ่อ มันมีคอมเมนต์ อ๋อ ใครอยากถามอะไรถามได้นะ หรือว่าถ้าใครมาชมย้อนหลังก็ถามย้อนหลังได้นะคะ เดี๋ยวจะมาเม้นตอบ เมื่อกี้กินก๋วยเตี๋ยว อะไรติดฟัน <laughs> สรุป อ่ะ มาสรุปให้ฟังหน่อยว่าชาเขียวตัวนี้ พรีเมียม Extra Green Tea Green Tea Mix ชาเขียวปรุงสำเร็จของตรามือ น้อง confirm แล้วนะคะ สิริญญา ฮัลโหล ขอบคุณนะคะสำหรับหัวใจ ขอบคุณมากค่ะ สิริญญา สรุปว่าตัวนี้ผ่านนะคะ เป็นน้องมัทฉะนิดหน่อย มัทฉะมันก็จะเข้มมากอยู่แล้ว พอมาเจอตัวนี้ โอเคเลย ที่ไม่ทำเครื่องดื่มโชว์เลย ตั้งแต่ เอ่อ ตั้งแต่ทำคลิป YouTube มาไม่เคยบอกสูตรใดๆ ไม่เคยทำเมนูใดๆให้ดูเลย เพราะว่าคิดว่า เอ่อ มีคนทำเยอะแล้วอะ <laughs> มีคนเราเน้นสายกินมากกว่านะคะ เราก็เลยอ้วน
วัยกำลังโตฮะ
<laughs> เมื่อกี้กินก๋วยเตี๋ยวเพิ่งฮะ เป็นยังไง รสชาติ
อ่อนกว่ามัทฉะนิดนึงพี่ปุ๊ก
มัทฉะ จริงเหรอ
มันมีความเหมือนมัทฉะอยู่
ใช่ไหม อืม เอามาเป็นตัวเลือกได้เลย เนาะ เอามาเป็นตัวเลือกได้แต่สี สีก็สวยอยู่นะ สีสวย สีสวย
สีสวย สีสวยเหมือนคนทำเลย
คนดู วันนี้เราจะไลฟ์กี่นาทีดี ตอนนี้ที่อุบลราชธานีกำลังฝนตกนะคะ ฝนปรอยๆ ฝนลินๆ คือตั้งแต่ประมาณตีสี่ตีห้าแล้วนะ จังหวัดอื่นเป็นไงฝนตกกันหรือเปล่าช่วงนี้ เอ่อ ขับรถขับราระวังเลยนะคะ ขับขี่ด้วยความปลอดภัยนะคะ ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรคุยอะไรดี อืม บางคน อ๋อ พูดเรื่อง YouTube ดีกว่า จริงๆแล้ว อยู่ อ๋อ ไอ้เคาน์นี้นะคะ สมัครมา สิบ กว่าปีแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่งเริ่มทำจริงจังเมื่อ เมื่อ ไม่กี่เดือนที่ผ่านมา มันก็มีทยอยลงบ้างแล้ว เอ่อ ก่อนหน้านี้ก็คือประมาณปีสองปีที่แล้ว ช่วงที่โควิดมา เราก็เลยตัดสินใจว่า เออ จะกลับมาทำ YouTube ดีกว่า เอ่อ แล้วหลังจากนั้นก็มีขี้เกียจบ้างอะไรบ้าง เรื่อยเปื่อยตามประสานะคะ แต่ว่าตอนนี้คลิปยาวก็ยังไม่มี <laughs> ยังไม่มีเลย มีคลิปหนึ่งที่ไปทำบุญที่ไปเอ่อไหว้พระที่ต่างอำเภอ อันนั้นก็มีเตรียมละ แต่ว่ายังไม่ได้ตัดนะคะ คือในชีวิตไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยจะไม่มีอะไรเลยหนึ่งนอกจากกิน สองไหว้พระ สามเลาะอะ รู้จักคำว่าเลาะไหมอะ <laughs> ส่วนมากก็จะก็จะเน้นกินนะคะ กิน แต่ช่วงนี้คือลงแต่คลิป short นะคะ คิดว่าคลิป short คนคนแบบเลื่อนปัดผ่าน ถ้าสมมติว่าเอ่ออัลกอริทึมของ YouTube ดันเรา หรือว่าจดจำเราในเรื่องกินปุ๊บ มันก็จะพุ่งไปหาคนที่เอ่อดูคลิปกิน แล้วเราก็จะเจอเราขึ้นมาหน้าฟีดบ้างอะไรบ้าง จะเป็นคลิป short นะคะ ตอนนี้นะคะ ลูกค้าเราก็ไม่มี เพราะว่าลูกค้าเราเรียนหนังสืออยู่ <laughs> จะลงมาอีกทีน่าจะช่วงใกล้ๆเที่ยงแล้ววันนี้ฝนตกแล้วก็คิดอยู่ว่าฝนตกน้องๆจะเดินมาหาเราไหม เดี๋ยวจะให้ดูวิวด้านนอกร้านดีกว่า ตึ้งๆ อันนี้มันสลับกล้องได้ไหม วันนี้ฝนตกนะคะ นี่น่ะบรรยากาศในร้าน ใครดูอ่ะหนึ่งคน หนูเหรอ
อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
น่าจะเป็นพี่ซูซู
อันนี้ ซูซูกิแคมเปอร์ ซูซูแคมเปอร์ นี่บรรยากาศหน้าร้านนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูนอกร้าน แม้ว่าฝนจะตก เราก็ต้นไม้ในร้านเป็นต้นไม้ของเราเอง เราชอบปลูกต้นไม้มาก ก็จะมีบางคลิปที่จะให้ดูต้นไม้นะคะ ใครใครที่เพิ่งเข้ามาดูถึงช่วงนี้ก็คือเราเทสไปเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ฝนตก บรรยากาศหน้าร้านเรา อยู่กับธรรมชาติ ธรรมชาติมาก เมื่อก่อนร้านเราอยู่ตรงนั้นนะคะ ตรงตู้คอนเทนเนอร์ตรงนั้นนะ แล้วเราก็ได้ย้ายกลับย้ายขึ้นมาตรงนี้ที่เป็นโรงอาหารที่สร้างใหม่ แล้วเราก็จะอยู่ร้านแรกเลย ในมอราธานีเข้ามาได้นะคะ ขับตามทางเข้ามาเลย แล้วเจอเสาธงก็เลี้ยวมา ธรรมชาติมาก เนี่ย เหตุผลที่ชื่อ Lake Cafe เห็นไหมคะ ตรงนั้นจะเป็นน้ำ เมื่อก่อนร้านเราที่อยู่ตู้คอนเทนเนอร์จะมองออกมาข้างนอก หน้าต่างตรงมุมกระจกตรงนั้นนะคะ ตรงมุมนั้น จะเห็นวิวสวยมาก ถ้าเรานั่งดูยิ่งเวลาฝนตกยิ่งยิ่งวิวสวยเลย เอ่อ แต่พอเราได้ย้ายขึ้นมาตรงนี้ เราก็ยังไม่อยากเปลี่ยนชื่อร้านนะคะ เราก็ยังคงเป็น Lake Cafe เหมือนเดิม แล้วก็เอาป้ายจากร้านเดิมขึ้นมาเลย เป็น Lake Cafe นะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเดินตรงไป ก็จะมีร้านข้าวนะคะ ยังคงให้ใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือด้วยอยู่นะจ๊ะนะจ๊ะ เทสจบไปแล้วนะ ใครเข้ามาดูตอนนี้ก็จะไม่เห็น ไม่เห็นเทสชาเขียว <laughs> ข้างในก็ไม่อยากให้เห็นอะให้เห็นหน้าเราก่อนแล้วกัน ข้างในมันโสโครก
ว่าบาป
สวัสดีหนึ่งคน อ่ะอ่ะรอบนี้พูดภาษาอังกฤษด้วยก็ได้ เผื่อมีชาวต่างชาติมาชมนะคะ Good morning from Thailand. Now, it Ubon Ratchathani is raining now. The weather is not bad. Today, <laughs> today I will show you. Uh, I'm gonna test
กินที
green tea, green tea ชาตรามือแบรนด์ extra extra green extra green คนดูหนึ่งคนก็คือคุณซิลิน and done for this cup. <laughs> สวัสดีค่ะ มีคนเข้ามาอีกหนึ่งคนแล้ว เป็นสอง เทสจบไปแล้วนะคะสำหรับชาเขียว อ่ะ เดี๋ยวเอามาให้ดูตัวนี้ เป็นชาตรามือ ที่บอกว่า extra green นะคะ ก็คือจะเขียวเข้มพิเศษ เข้มพิเศษนะ เข้มมากพิเศษ ก็เทสจบไปแล้วจ้ะ ถามว่า ถามว่ารสชาติเป็นไง น้องบอกไปแล้วนะคะ น้องบอกไปแล้วว่ามัน มันคล้ายๆมัทฉะ ซึ่งมัทฉะมันก็จะเข้มอยู่แล้วเนาะ เข้มข้นอยู่แล้ว พอมาเจอตัวนี้ก็ ก็ ก็เข้ม แต่บางร้านอาจจะไม่ชอบตามือนะ บางร้านบางร้านอ่าอาจจะไม่ชอบรสชาติตามือเลย ก็แล้วแต่แต่ว่าอันนี้คือที่อยากลองเพราะว่าเห็นเขาเคลมว่า เข้มและไม่ติดกลิ่นมะลินะคะ เราก็เลยเอามาชิม สิบหกนาทีแล้วเย้เย้เย้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ สงสารคนคนดู วันนี้ คิดว่าน่าจะไม่ตกทั้งวันหรอก เพราะว่ามันก็มีแดดด้วย นั่นไงแดด
แดดมาสามนาที
อ๋อ เดี๋ยวจะเอาเสาวรสให้ดู รอบที่แล้วโชว์เสาวรส ที่สวนนะโอ้ไม่เอาไม่เอาเสาวรสดูแล้วเบื่อ เปลี่ยนอะไรดีอะ เปลี่ยนอะไรดีอะอ๋อ มารอบที่แล้วโชว์มะนาวกับเสาวรสแล้ว รอบนี้ไม่โชว์อะไรละ เทสเสร็จแล้ว จะไปแล้วนะทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะสำหรับขออ subscriber ทั้งหมดของเราด้วย <laughs> เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้บ่อยขึ้น ไม่ค่อยมี topic เลยอะรอบหน้ามากินโชว์ดีไหม ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม <laughs> บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Goodbye everyone, see you next clip.